สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วครับกับนำโชคพาเที่ยวพาชมครับก่อนอื่นต้องกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ทุกท่านเลยนะครับขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะมีเงินทองไหลมาเทมานะครับร่ำรวยกันทุกคนเลยแล้วก็ขอให้มีความสุขตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่าและตลอดไปด้วยครับอ่าวันนี้นำโชคมามาเที่ยวมาชมมานำเสนอเป็นบ้านพร้อมที่ดินนะเนื้อที่ก็สวยด้วยแล้วก็เดี๋ยวเราคุยรายละเอียดกันครับด้านหน้าที่ดินแปลงนี้ก็นี่เลยครับสวนทุเรียนออยู่ประมาณหกสิบไร่เลยด้านหน้านี่กำลังจะปลูกสวยงามมากออยู่ตรงข้ามกับบ้านที่นำเสนอเลยบ้านหลังนี้ก็อยู่ทางด้านนี้ครับติดถนนเลยสวยๆอย่างนี้นะ แปลงนี้ก็อยู่ที่จังหวัดราชบุรีครับอำเภอโพธารามตำบลธรรมเสนเนาะ เป็นบ้านพร้อมที่ดินเนื้อที่สองไร่สิบเจ็ดตารางวาด้านหน้าติดถนนแบบนี้เลย หน้ากว้างอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้าเมตรจากเสาไฟฟ้านี่นะยาวไปถึงต้นไม้ใหญ่นู่นเลยรั้วรอบขอบชิดแล้วด้วยแล้วก็ location โดยรอบสวยงามมากครับแถวนี้ก็จะเป็นโซนอ่าเป็นภูเขาเนาะเป็นสวนแล้วข้างหน้าก็มีรีสอร์ทด้วยมีสวนทุเรียนด้วยนะเพื่อนบ้านเราอยู่ทางด้านนี้เลยถนนก็วิ่งผ่านไปรอบเขาด้านหลังได้เลยวิวทิวทัศน์สวยมากเลยอันนี้ด้านหน้าเดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันอ่าแล้วก็จะมีเพื่อนบ้านมาปลูกใหม่ก็ได้ด้านอีกอีกหนึ่งหลังอ่าติดติดกันเลย ไฟฟ้าเดินมาแล้วครับแต่ยังไม่ได้ขอหม้อตรงนี้นะขอมาเรียบร้อยหมดแล้วมีเลขที่แล้วเนาะแล้วก็น้ำประปาก็ต่อมาจากด้านหน้านู่นได้เลยในกรณีที่มีผู้มาอยู่ใหม่อันนี้เป็นบรรยากาศด้านหน้าแปลงที่ด้านหลังนั่นก็เดี๋ยวเราชมจากภาพมุมสูงครับสวยมากๆเลย แปลงนี้ด้านหน้าหันไปทางทิศใต้เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันครับผม ครับนำโชคพามาเที่ยวบริเวณในแปลงที่เนาะตรงนี้ก็เป็นถนนปากทางเข้า ด้านหน้าบ้านก็อยู่ตรงนี้มีสองห้องนอนหนึ่งห้องครัวแล้วก็มีหนึ่งโถงแล้วเป็นครัวอยู่ติดกับ ทางด้านฝั่งโถงนี่เลยหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องน้ำเป็นบ้านใหม่เลยครับปลูกไว้ยังไม่เสร็จดีหมายความว่ายังไม่ได้ตีฝ้ายังไม่ได้ทาสีแล้วก็ปลูกเบื้องเท่านั้นเองแปลงนี้นะยกสูงไว้แล้วด้วยตรงนี้ก็จะมีสระน้ำด้านหลังที่เดี๋ยวเราเดินไปเที่ยวกันครับแปลงนี้ก็ทำไว้สำหรับไว้เป็นบ้านสวนตอนนี้ก็จะมีความสวยงามตรงที่ว่าด้านหน้านี่ก็จะเป็นสวนทุเรียนแล้วครับ ประมาณหกสิบไร่เลยรั้วรอบขอบชิดแล้วตรงต้นมะละกอนั้นก็จะเป็นมุมรั้วยาวไปถึงด้านหลังเลย ตรงนู้นก็จะ ล้อมรั้วเรียบร้อยหมดแล้วจนถึงสระเดี๋ยวเราเดินไปเที่ยวที่สระกันด้วยยังไงก็เราไปเที่ยวบนบ้านกันก่อนข้างหลังบ้านหลังนี้ก็จะเป็นทิวเขา ทิวเขา สวยๆอย่างนี้เลยแล้วก็มีเพื่อนบ้านปลูกป่าปลายกันหมดแล้วครับผมแหล่งท่องเที่ยวก็ใกล้มากนะอากาศดีมากเลยด้านหลังตรงนู้นก็จะเป็น โครงการพระราชดำริเขาชะงุ้มออกไปกิโลเดียวครับตรงนั้นนะมีดอกไม้สวยๆเลยเมื่อปีใหม่ที่เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาก็รถแน่นเลยครับผมแล้วไปด้านหลังเขานี้ก็จะเป็นสวนทุเรียนหนองกวางตำบลหนองกวางออกไปประมาณ ห้าหก กิโลเองตรงนั้นเป็นทุเรียนใหญ่แล้วที่มีผลผลิตแล้ว เดี๋ยวยังไงเราขึ้นไปเที่ยว บนบ้านกันครับผม ครับตรงนี้ก็จะเป็นวิวบริเวณหน้าบ้านเลยครับผมสวยจริงๆครับตรงนี้เนาะอ่าด้านหน้านี่ไม่เปลี่ยวไม่เหงาด้วยครับผมอ่าด้านหน้านั่นรีสอร์ทอ่าตรงนู้นก็จะเป็นตลาดจอมบึงออกไปประมาณสิบสี่กิโลเองอ่ามีทั้งโรงพยาบาลอ่าตลาดอ่าอยู่ด้านหน้านั่นเองครับผมแล้วก็เจ้าของบอกขายไว้ที่แปลงนี้นะครับเป็นสองโฉนดอ่าขายรวมกันเนื้อที่สองไร่สิบเจ็ดตารางวาอยู่ที่หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นบาทอ่าพร้อมโอนกรรมสิทธิ์ให้ทุกอย่างเลยตรงนี้ก็จะเป็นโฉนดครุฑแดงอ่านสสี่จออ่าตรงนี้ก็จะเป็นเขาชะงุ้มนะครับข้างหลังนี้นะอ่านี่บริเวณด้านหลังอ่ามีคนกรุงเทพมาอยู่หลายเจ้าแล้วครับเป็นบ้านสวนทั้งหมดเลยตรงนี้นะตรงนี้ก็เป็นสระน้ำก็ยังมีต้นไม้อยู่บ้างป่าปลายเนาะเป็นไม้ใหญ่เป็นอ่ามะม่วงก็มีครับแล้วก็สะเดาแล้วก็ มะพร้าวแล้วก็มีสระน้ำน้ำยังอยู่ครับยังมีน้ำเนาะแต่ถ้าจะให้เต็มเลยเนี่ยก็ขุดน้ำบาดาลเพิ่มเติมลงไปก็จะ เต็มบ่อเลยเดี๋ยวเราเข้าไปเที่ยวในบ้านกัน ตรงนี้ก็บ้านถือว่า ปลูกไว้ยังไม่เคยเข้ามาอยู่ ตรงนี้ก็มีโครงสร้างปูนกับไม้นะสองห้องนอนตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะตรงนี้เป็นส่วนส่วนทำครัว โล่งๆอย่างนี้เลยครับ ออกหน้าต่างมาก็จะเป็นคิวเขาแบบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนอ่าหนึ่งห้อง ก็จะได้ location แบบนี้เลยครับอ่าที่ห้องนอนเนาะเป็นทิวเขาอ่ามีเพื่อนบ้านอ่าแบบนี้ไม่เปลี่ยวครับตรงนี้นะแล้วก็ น่าอยู่อ่าทั้งสองมุมเลยครับผมอ่าตรงนี้ก็จะออกไปทางภูเขาอ่าไปมองมาทางด้านหลังที่ อ่าอีกห้องหนึ่งก็อ่าเป็นลักษณะเดียวกันอ่าวิวเดียวกันครับอ่าแบบนี้เลยอ่าน่าอยู่ครับหลังนี้นะก็มาทำเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยครับมาทาสีตีฝ้าแล้วก็ปูกระเบื้องก็ถือว่าโอเคแล้วตรงนี้ก็สะดวกด้วยการเดินทางสะดวกมากแล้วเดี๋ยวเราเดินไปเที่ยวท้ายไร่แล้วก็ ชมภาพมุมสูงแล้วก็จะคุยเรื่องระยะทางกันไปเรื่อยๆครับผม นะแบบนี้เป็นโฉนดนสที่จอครับที่ตั้งอยู่ที่ตำบลธรรมเสนอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีครับราคาขายเจ้าของบอกไว้ที่หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นบาทพร้อมโอนให้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยถนนหลักที่ใช้ในการเดินทางก็สี่ศูนย์สามหกครับถนนหลวงชนบท ด้านหน้านั้นนะจากเขาชะงุ้มไปเขาประทับช้างออกไปนู่นประมาณ เจ็ดแปด กิโลเองก็จะถึงถนนหลวงแผ่นดินที่จะไปเส้นจอมบึงราชบุรีนะตรงนี้ก็ห่างจาก สารกลางจังหวัดราชบุรีก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบเก้ากิโลครับตรงนั้นก็มีห้างใหญ่ห้างดังๆเยอะแยะเลย บิ๊กซีแมคโครโลตัสโกบอนมีทุกอย่างเลยตลาดผักศรีเมืองตลาดผักและผลไม้ที่ใหญ่ที่สุด โรงพยาบาลชั้นนำโรงพยาบาลเอกชนก็อยู่ที่ยี่สิบเก้ากิโลครับผม แล้วก็อำเภอโพธารามที่ตั้งของที่แปลงนี้ก็อยู่ที่ยี่สิบกิโลตรงนั้นก็มีครบทุกอย่างเหมือนกันมีทั้งตลาดโรงพยาบาลร้านค้าทั่วไปแล้วก็อำเภอจอมบึงอยู่ด้านหลังนี้อยู่ประมาณสิบสามกิโลสิบสี่กิโลตรงนั้นก็จะมีเหมือนกันอีกครับผมก็คือทั้งตลาดทั้งโรงพยาบาลแล้วก็ร้านค้าทั่วไป อ่าแล้วก็ จากเขาชะงุ้มก็อยู่ที่ หนึ่งกิโลเนาะแล้วแปลงนี้ ถ้าจะไปเที่ยว หาดชะอำทะเลออกไปทางด้านหน้าทางราชบุรีนี่ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลนะหรือชอบป่าเขาลำเนาไพรแบบอุทยานเลยก็จะเป็นอุทยาน แก่งกระจานอันนั้นก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบกิโล จากกรุงเทพสายใต้ใหม่ปิ่นเกล้าก็อยู่ที่หนึ่งร้อยกิโลครับไม่ไกลเลย ตรงนี้น่าอยู่ครับบ้านเด่นเลยครับถมสูงไว้ไว้ไว้มองวิว มองแล้วข้างหลังนี่ยังสามารถต่อออกมาเป็น เรือนอเนกประสงค์เอาไว้ใช้งานได้อีกตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำนี่ครับผม ตรงนี้ก็น้ำก็ไม่แห้งครับอ่านั่นนี่เนาะน้ำก็ไม่แห้งแต่ถ้าต้องการน้ำเพิ่มแล้วก็ขุดสระ ขอโทษครับขุดบ่อบาดาล อ่าแล้วก็เติมน้ำไปได้เรื่อยๆเลยตรงนี้น้ำก็จะมีใช้ตลอดทั้งปีด้านหลังนี่ก็จะล้อมรั้วไว้หมดแล้วอ่าครบหมดเลยตามคันบ่อเนี่ยเนาะอาอาจจะรกนิดนึงเพราะว่าเจ้าของไม่ได้มาดูแลเลยเตรียมไว้ทำบ้านสวนนี่แหละครับปลูกทุเรียนคู่กันเลยถ้าท่านใด อยากปลูกทุเรียนผลไม้ผสมผสานหรือว่าเป็นไม้ยืนต้นไม้มูลค่าอื่นใดก็สามารถปลูกได้ครับเนื้อที่ก็ถือว่ากำลังดีเนาะ สำหรับครอบครัวประมาณสองไร่ถือว่าโอเคเลยติดถนนด้วยสวยมากเลยแปลงนี้เนาะยังไงก็ฝากด้วยหนึ่งแปลงครับฝากช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้นำโชคด้วยครับนำโชคจะพยายามหาที่ดีๆสุดมาพาเที่ยวพาชมแบบนี้ไปเรื่อยๆแปลงนี้ก็ฝากด้วยครับอีกหนึ่งแปลงเราปิดกัน ที่หน้าสวนทุเรียนเลยนี่ครับ ขอบคุณครับผม